ตินทุกะชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่องอุบายหนีตาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในการนี้เท่านั้นหรอกนะที่เรามีปัญญาเฉียบแหลม แม้ในอดีตการสมัยครั้นเมื่อยานของเรายังไม่แก่กล้า เราก็เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเหมือนกัน เมื่อทราบดังนั้นเหล่าภิกษุได้กราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศบุรพจริยาพระองค์จึงได้ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณนำชาดกเรื่องตินทุกะชาดกมาตรัสเล่าดังนี้ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ในหิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์ได้อุบัติกำเนิดเป็นพญาวานรมีบริวารเป็นฝูงวานรมากมายถึง แปดหมื่น ตัว ใกล้หิมวันตประเทศนั่นเองมีหมู่บ้านชายแดนอยู่หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้บางครั้งก็มีคนอาศัยอยู่บางครั้งก็ไม่มี โดยในลานกลางหมู่บ้านนั้นมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งก้านสมบูรณ์มีผลอร่อยเหล่าฝูงลิงมักจะมากินผลมะพร้าวนั้นในยามที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
เจี๊ยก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 ผลมะพร้าวเนี่ยมันช่างอร่อยจนหยุดกินไม่ได้จริงๆงำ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 
โอกาสทองตอนที่พวกมนุษย์ไม่อยู่แบบนี้ พวกเราต้องหม่ำให้พุงกางไปเลย
รีบๆกินกันเถอะ เดี๋ยวพวกมนุษย์มา เราจะซวยกันซะก่อนอืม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 
เสนกะหลานพญาวานรในครั้งนั้นได้เป็นมหานามสักยะในครั้งนี้ ฝูงลิงได้เป็นพุทธบริษัท ส่วนพญาวานรคือเราตถาคตในชาตินี้แล